สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Richie Review by Trainer ปริน Toyota Rich เชียงใหม่ ห่างหายกันไปนานนะครับกับการอัปเดตข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่จาก Toyota และเทคโนโลยีใหม่ๆจาก Toyota ซึ่งวันนี้นะครับผมเราได้นำรุ่นรถที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมในปี 2023 นี้ นั่นก็คือน้องเล็กของเรากับ New Yaris 2023 Minor Change นั่นเองฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมเราก็ได้อยู่กับเจ้า New Yaris 2023 Minor Change นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชั่นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็เป็นเวอร์ชันของประเทศไทยด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงการดีไซน์เนี่ยครับผมก็ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการดีไซน์ด้านหน้าแบบใหม่นะครับผมที่ทำให้โดดเด่นไม่ซ้ำสไตล์เดิมนะครับก็มาในส่วนของกระจังหน้าตรงนี้เลยนะครับผมเรามีการออกแบบกระจังหน้าให้เป็นแบบขนาดใหญ่ปากกว้างเลยนะครับผมก็จะให้ในส่วนของความสวยงาม ความดุดัน แล้วก็ความหรูหราเท่หล่อนะครับผมดีไซน์คล้ายๆกับตัวฉลามหัวค้อนนะครับก็ช่วยทำให้รถเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของการดีไซน์ไฟหน้านะครับผมไฟหน้าเราก็มีการออกแบบแบบใหม่เลยนะครับดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED ในทุกเกรดรุ่น รวมไปถึงระบบไฟ Daytime Running Light แบบ LED Light Guiding เหมือนกันฮะ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานของ Yaris Minor Change ในทุกเกรดรุ่นนะครับผมต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาออปชั่นครบตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ อุปกรณ์ฟังก์ชันที่ให้มาในทุกเกรดรุ่นไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง ซึ่งช่วยในเรื่องของความปลอดภัยตลอดการเดินทางในทุกเกรดรุ่นนั่นเองนะฮะล้ออลอย 15 นิ้วแบบใหม่แบบ two-tone รมดำโครเมียมนะครับผมตัวนี้ก็ได้มาในทุกเกรดรุ่นเหมือนกันก็สวยงามหรูหราในทุกเกรดรุ่นคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมรวมไปถึงระบบควบคุมการทรงตัวครับ VSC ระบบป้องกันการลื่นไถล TRC ก็มีการติดตั้งมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกเกรดรุ่นเหมือนกัน ระบบช่วยออกตัวมาทางลาดชันครับ HAC นะครับผมรวมไปถึงครับระบบใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเป็น Toyota T Connect นะครับที่มีการติดตั้งกล่อง LDCM ที่ได้ช่วยในเรื่องของการค้นหาพิกัดของรถบอกข้อมูลต่างๆของรถได้ แล้วก็สามารถนัดหมายศูนย์บริการผ่าน call center ได้ รวมไปถึงโอเปอเรเตอร์ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงจาก Toyota นั่นเองครับ มาในส่วนของขุมพละกำลังของ Yaris Minor Change 2023 นี้เรายังใช้บล็อกเดิมอยู่นะฮะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,200 cc Dual VVTi E ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 92 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 109 นิวตันเมตร ซึ่งแน่นอนครับผมจับคู่กับระบบส่งกำลังแบบ Super CVTi ให้การปรับเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างราบรื่น แล้วก็ช่วยในเรื่องของความทนทาน แล้วก็ช่วยในเรื่องของความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเราประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรตามมาตรฐานของ Eco Car และสามารถเติมน้ำมันได้เต็มถัง 42 ลิตร 1 ถังสามารถวิ่งได้ไกล แล้วก็เครื่องยนต์มีการปล่อยค่าไอเสียน้อยนะครับผมมลพิษต่ำเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองฮะสำหรับในวันนี้นะครับผมคันนี้ที่เรานำมาโชว์นี่ต้องบอกเลยเลยว่าเป็นรุ่นขายดีรุ่นยอดนิยมของ Yaris Minor Change 2023 นี้เลย ซึ่งตัวนี้นะครับผมเราอยู่กับ Yaris 1.2 Smart นั่นเองนะคะ ในราคาอยู่ที่ 619,000 บาทนั่นเอง และวันนี้เรามาพร้อมกับสีใหม่เลยนะฮะ เป็นสีเทานมสียอดนิยมเลยนะครับผมก็ตัวนี้จะเรียกว่าสี Cement Grey นั่นเองนะฮะเรายังมีสีใหม่อีกนะครับว่าจะเป็นสีส้ม Spicy Scarlet นะครับ แล้วก็สีบรอนซ์เงิน Metal Steam และสีเทาดำแบบ Herbal Metal นั่นเองนะฮะ ซึ่งในอุปกรณ์ของเจ้า 1.2 Smart คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาออปชั่นฟังก์ชันครบเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับผมแบบ Projector LED พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ Light Guiding ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถเปิดปิดระบบไฟหน้าได้แบบอัตโนมัติด้วยนะครับผมรวมไปถึงครับผมเรายังได้ล้ออลลอยขอบ 15 นิ้วในรุ่นนี้ด้วยนะครับ ก็ในทุกเกรดรุ่นเหมือนกันละกันนะฮะในส่วนของกระจกมองข้างของเราครับผมก็จะเป็นสีดำ Piano Black นะครับพร้อมไฟเลี้ยว และสามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมก็ออปชันฟังก์ชันคุ้มครบเลยนะฮะในส่วนของประตูด้านข้างนะครับผมเรายังมีการติดตั้งระบบ Smart Key สามารถเข้าออกประตูด้วยระบบสัมผัสแบบปลายนิ้ว ก็ช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายมามากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะอีกหนึ่งจุดเด่นของในยาริสในทุกเกรดรุ่นนะครับผมเรายังได้เสาอากาศแบบ shark fin ด้วยนะครับก็ทำให้รถเนี่ยสวยงามแล้วก็หรูหราทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะมาในส่วนของการดีไซน์ภายในของเจ้ายาริส 1.2 Smart นี้นะครับผมเรายังติดตั้งในส่วนที่เป็นระบบ push start นะครับปุ่มกดสตาร์ทมาให้ด้วยนะครับก็ช่วยในเรื่องของการสตาร์ทได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังติดตั้งมาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับผมแบบ multifunction นะครับแล้วก็พร้อมกับหุ้มหนังมาให้ด้วยนะครับเย็บด้วยตะเข็บด้ายสีขาวนะครับสวยงามนะครับผมสปอร์ตมากยิ่งขึ้นจับกระชับนุ่มสบายนะครับรวมไปถึงการดีไซน์หน้าปัดแบบสีใหม่นะครับก็ช่วยในเรื่องของความสวยงาม แล้วก็มีจอแสดงผลข้อมูลแบบ MID มาให้ด้วยนะครับเครื่องเสียงนะครับผมตัวนี้เราติดตั้งจอขนาดใหญ่มาให้เลยครับผมเป็นเครื่องเสียงขนาดจอ 8 นิ้วนะครับสามารถรองรับระบบความบันเทิงไม่ว่าจะเป็น USB FM นะครับผมรวมไปถึง Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนะฮะรวมไปถึงตัวนี้เลยครับผมเรายังติดตั้งนะครับในส่วนของกล้องมองถอยมาให้นะครับผมขณะถอยหลังก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของระบบปรับอากาศของเจ้ายาริส 1.2 Smart ขึ้นไปนะครับก็จะได้ในเรื่องของระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ แสดงผลแบบดิจิตอลด้วยนะครับก็ช่วยในเรื่องของการใช้งานที่สามารถใช้งานได้สะดวกสบายแล้วก็หรูหราทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มาในส่วนของการติดตั้งเบาะนั่งนะครับผมเบาะนั่งในรุ่น 1.2 Smart นะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับคาดด้วยตะเข็บสีขาวนะครับผมก็ช่วยเรื่องความสวยงาม แล้วก็สามารถใช้งานได้หรูหราทันสมัยมากยิ่งขึ้นดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับ ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายของ Yaris ต้องบอกว่าเหลือๆครับผมสามารถเก็บสัมภาระได้อย่างจุใจ แล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานเลยนะฮะรวมไปถึงนะครับผมเบาะแถวหลังเราสามารถพับแยกได้ขนาด 60-40 ด้วย ก็ช่วยในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สัมภาระในการเก็บของมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่คือจุดขายและจุดเด่นของเจ้า Yaris Minor Change 2023 คันนี้นะคะ ต้องบอกได้เลยว่าการดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างหรือด้านหลัง ออกแบบใหม่ให้ความสวยงาม แล้วก็ความโดดเด่นบนท้องถนนนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการนะครับสนใจหรือว่าต้องการซื้อนะครับ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมของเรา Toyota Rich โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าออปชั่นนะครับผมเยอะคุ้มค่าคุ้มราคา ไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆ ที่พูดกล่าวมาเมื่อกี้นะครับ ว่าจะเป็นระบบ T-Connect นะครับ อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นจอขนาด 8 นิ้ว กล้องถอยหลังนะครับผมรวมไปถึงไฟหน้าแบบ LED projector ในทุกเกรดรุ่นด้วยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ความปลอดภัยขั้นสุดไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่ง ระบบเบรก ABS EBD BA ระบบ VSC TRC HAC ที่มีในทุกเกรดรุ่นนั่นเองนะฮะซึ่งจะบอกได้เลยว่าคุณจะได้รับความคุ้มค่าตลอดการใช้งานอย่างแน่นอน รวมไปถึงครับผมเรามีการขยายการรับประกันคุณภาพจาก 3 ปี ให้เป็น 5 ปีตามโปรแกรม TCFR เมื่อเข้านำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการของเรานั่นเองนะฮะรวมไปถึงผู้ช่วยฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงของ T-Connect นั่นเองนะครับผมรับรองว่าคุณจะได้ใช้รถได้อย่างคุ้มค่าและสบายใจตลอดการใช้งานแน่นอน สามารถมาทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อได้ที่โชว์รูม Toyota Rich โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดของเรานะครับผม อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเรานะครับผมช่อง ฮิปโป ซิ่ง ในรายการ Richie Review by Trainer ประดิน Toyota Rich เชียงใหม่สำหรับคลิปหน้าเราจะพาไปชมสิ่งที่น่าสนใจดีๆจาก Toyota อะไรนั้น สามารถกดเข้ามาติดตามกันได้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ